สาวๆครับที่ในเบอร์มี 2552 ครับระวังจะเสียรู้ผู้ชาย อันนี้เตือนแล้วนะ 2552 ครับ จริงๆ เอาตำราตั้งแต่ก่อนยุคของอาจารย์นิติกิจก็เขียนไว้เลยว่าถ้าผู้หญิงใช้หรือเป็นเด็กหรือยิ่งอยู่ในวัยเรียนหรือเป็นเด็กมีโอกาสชิงสุกก่อนหาม หรือจริง ๆ แล้วเป็นเลขที่เสียเปรียบผู้ชาย เพราะฉะนั้นคนที่มี 2552 มักจะต้องยอมผู้ชาย เราก็เลยเป็นกลุ่มที่บางคนจะพูดว่าระวังเสียรู้ผู้ชาย ถ้าเราเจอผู้ชายที่มี 2552 แล้วเขาเปลี่ยนเบอร์มงคลมานะเราตั้งใจใส่ 2552 นะอันนี้ผมพูดแบบตรงๆในฐานะนักโหราศาสตร์ที่เปลี่ยนดูคนมาเป็นพันๆแล้วนะเป็นหมื่นแล้วนะ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจะพูดเลยว่ามันมีโอกาสที่เวลาผมสัมภาษณ์เวลาลูกค้าว่าอยากได้เรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วมาขอ 2552 เนี่ยเอาตรงๆนะมักจะเป็นผู้ชายที่ สำหรับผมทำได้แค่เนี้ยผมบอกคุณได้แค่เนี้ยแต่จริงๆก็คือมันเป็นความหมายที่เขาก็ตั้งใจเพื่อจะให้นารีอุปถัมภ์แหละหรือเขาอยากจะไปเอาเปรียบผู้หญิงเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอผู้ชายที่มี 252 โดยที่เขาเปลี่ยนเป็นเลขมงคลมาแล้วนะก็ระวังตัวนิดนึงแต่ผู้หญิงใช้กับต้องไปอุปถัมภ์ผู้ชายเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังและอย่าเลือกใช้ครับที่สำคัญครับถ้าคุณอยากรู้ว่าเบอร์คุณมงคลไหมหรือผู้ชายคนนี้ชัวร์หรือเปล่านะครับสามารถนัดคิวเข้ามาที่ decoder159 ได้เลยครับให้เด็กแอดมินผมช่วยบอกนะ